เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยโดยเบลขอบสนามนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่รายการเดิมนะครับไททันโป๊กเกอร์มาดริด สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้เป็นโต๊ะ เจ็ด คนค่าสมัครคนละ ห้าหมื่น ยูโรอ่ะเริ่มเกมมาพิวัตสันหมอบไปก่อนเหลืออยู่ สอง คนครับเฟโดโฮสกับแดนนี่ทังเรียกว่าเป็นสถานการณ์ blind versus blind ครับต่างฝ่ายต่างเล่นไพ่กว้างพี่โฮครับเริ่มด้วยการ call เข้าไปก่อนด้วย เก้าหก offsuit ครับฝั่งพี่แดนนี่เปิดไพ่ห่วยพอกันครับมี ห้า สอง คนละดอกนั่งคิดไตรตรองมองสักพักและก็ raise กลับไปก็ลำบากใจครับ คือไพ่มันต่ำมากๆ สุดท้ายยังไงพี่แดนนี่เช็คไปครับเอาไปเล่นกันที่ flop flop เปิดออกมาเป็นสอง king jack โพดำสองใบตอนนี้พี่แดนนี่ติด สอง ครับคู่ต่ำสุดส่วนพี่โฮไม่ติดส้นตีนอะไรเลยมีแค่ backdoor flush เล็กๆ น้อยๆ แต่ก็เลือกที่จะยิงไปก่อน ไม่สูงไม่มากราคา หกหมื่น ชิป หนึ่งใน สาม ของ pot คืออีกฝ่ายเนี่ยไม่น่าจะติดอะไรเหมือนกันมั่นใจได้จากการที่เช็คเข้ามาเล่น flop แต่ฝั่งแดนนี่บอกเลยว่ากูไม่ยอมเพราะ call ไปต่อด้วย สอง นี่แหละเอาดิไปเล่นกัน turn ต่อครับอ่ะดู turn เปิดออกมาเป็น แปด โพดำตอนนี้พี่โฮพัฒนามามี flush draw เรียบร้อยถึงแม้ว่า flush ของเขาจะเล็กมาก แต่ก็เรียกว่าเล่นต่อได้ครับ ไปลดโอกาสที่แดนนี่จะมี flush อีกทีนึงพี่โฮอาจจะยิงต่อได้ครับ แต่คือต้องคิดดีๆว่ามือที่พี่แดนนี่ call ตามมาที่ flop เนี่ยจะมีอะไรบ้างก็อาจจะมี jack kicker ต่ำๆก็เป็นไปได้หมด เพราะว่าตอนนี้ครับ hand ของที่ สอง คนนะมันกว้างมากในตำแหน่งแบบนี้อ่ะยังไงพี่โฮคิดสักพักจะยิงต่อหรือไม่ยิงดีสุดท้ายก็เช็คไปครับแดนนี่เจอแบบนี้เช็คกลับไปอย่างรวดเร็วหวังว่าจะไป showdown ได้ สอง นี่แหละเว้ยอ่ะไปลุ้นไพ่ warrior กันว่าจะเป็นอย่างไรครับริเวอร์เปิดออกมาเป็น แปด อีกใบ พี่โฮยังคงไม่ติดอะไรครับ flush ก็ไม่มีเรียกว่า hand นี้ ถ้าเช็คไปเรียกว่าโอกาสแพ้สูงสัสๆโอกาสเดียวที่จะแดก pot นี้ได้ครับ คือต้อง bluff ต้องตอแหลต้องขิงเท่านั้น แต่ก็ต้องอ่านให้ดีๆว่าแดนนี่เขาจะยอมหมอบ hand คู่ต่ำๆหรือไม่พี่โฮคิดสักพักแล้วก็ตัดสินใจ all in bluff มันไปซะเลยครับ เหมือนคิดว่าแดนนี่เนี่ยมึงไม่น่าจะมีอะไรดีพอจะมา call สู้กูได้หรอก ตรงนี้เหมือนโฮคิดว่าแดนนี่ไม่น่าจะมีพวก top pair king ครับตัดทิ้งไปเพราะว่าแดนนี่อาจจะเลือก all in สวนกลับไปตั้งแต่ preflop แล้ว เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเหลืออยู่ไม่ถึง สิบ big blind เลยครับ แต่ที่แดนนี่โดน all in ตรงนี้เนี่ยเหมือนไม่ได้ตกใจอะไรมากครับ เหมือนคิดว่ามึงมีโอกาสที่จะโดน bluff อยู่แล้ว ถึงกับจ้องตาโฮเลยครับว่าเฮ้ยตอแหลบ่อยน้อง อื
Spade. You got a lot
แต่คือคนเรามันก็คือคนนะครับ มนุษย์เป็นมนุษย์ครับ คิดนานก็เริ่มวาวุ่นครับ ถึงกับต้องโยน time bank ครับ เหมือนอยากจะ call ไปจับ bluff ด้วย สอง อย่างไรอย่างนั้นครับ เพราะว่าตอนนี้ทั้ง สอง อยู่ตำแหน่ง small blind กับ big blind ให้มันเลยกว้างอ่านยากนะ ตอนนี้แดนนี่ก็รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ย แค่ check call มาอย่างเดียวก็อาจทำให้ hand ตัวเองดูอ่อนแอจนอาจโดน bluff ได้ แต่จะให้ call ด้วย สอง และตกรอบเนี่ยมันช้ำใจ ยังไงครับแดนนี่ใช้เวลาคิดอยู่นานครับ สุดท้ายเป็นไงเป็นการ call จับ bluff ไปด้วยคู่ สอง ชนะ pot นี้ไปอย่างสวยงามโอ้โห นี่แหละ คิดซ้อนคิดไตร่ตรองมองให้ดีครับฮันนี้ อยากรู้จริง ๆ เลยครับ ถ้าเป็นชาวเราชาวเทหน้าตักครับ ถ้าเราเป็นแดนนี่ เราจะกล้า call กันไหมครับ เมื่อสักครู่นี้อยากรู้เหมือนกันนะครับ ผมลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และกลับมาพบกับคลิปโป๊กเกอร์พากย์ไทยได้ใหม่วันหน้า วันนี้เบลขอบสนามและเทหน้าตักลาไปก่อนสวัสดีครับ